สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ยายบุญหลายได้กินอ้อยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้ ถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆเมื่อวันที่หนึ่งค่ะ ท่านก็ได้นำอ้อยมาเลี้ยงยายบุญหลายนะคะ เพราะว่าท่านบอกคุณยายไว้ว่าถ้าให้ให้โชคให้ลาภเมื่อวันที่หนึ่งท่านถ้าได้ท่านจะเอาอ้อยมาให้กินค่ะ พอดีท่านได้นะคะ ท่านก็เลยได้นำอ้อยมาให้คุณยายบุญหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้คำสัญญากับยายบุญหลายแล้วก็ได้นำมาให้เขาจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ
เห็นไหม
เวลาคุณยายบุญหลายกินอ้อยเขาก็จะอร่อยนะคะ เพราะว่าอ้อยหวานค่ะ ก็วันที่สิบหกก็หอขอให้โดนอีกนะคะ คุณยายจะได้กินเยอะๆกว่านี้นะคะอะไรเจ้าเด็กๆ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 สามตัวอยากกินอ้อยเหรอ เออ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 มันอิจฉาตัวคันห่อหยอกต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งเพิ่นสิอิจฉาสิมาแย่งกันนี่ขั้นเขียว
เราหาต้มหมามา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่ะก็ได้เวลาจะเอาคุณยายไปมัดแล้วนะคะ ให้คุณยายเล่นน้ำให้สบายก่อน อย่าหันหน้ามาหนีเด้อยายเด้อจะเปียกเฮ้ยยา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  อาบเลย อาบให้เต็มที่อาบเลยยายอาบเลยน่ะหลุดแล้ว อ่ะอ่ะให้คุณยายเขาอาบเองเลยนะคะ อาบน้ำแล้วก็ตัวดำเลยยาย อาบอีบอสิปิดน้ำเด้ถ้าบ่อาบอีก ตักบนเร็วๆ สิเอาไปมัดเลยเด้ยาย อย่า สงสัยคุณยายจะไม่เล่นแล้ว เล่นพอหรือยังยายเล่นพอยัง ล่างของเจ้าของน้ำแน่นั่นยาย เงียวไปว่าหันน่ะ น่ะน่ะน่ะรุดอีกแล้ว พอไป เดี๋ยวสิหดให้ดู ทำความสะอาดทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็ทายาค่ะเพราะว่าเขาเอาหางตีจนเป็นแผลนะคะ แล้วหนอนก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ รักษายากค่ะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะไปซื้อครีมที่ไหนนะคะมันเป็น ครีมขี้ผึ้งสำหรับทารักษาหนอน รักษาหนอนแผล อ่ะพอแล้วนะจะปิดน้ำแล้วนะ ค่ะก็เอาคุณยายมาถึงที่มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะให้คุณยายเข็นรถสับปะรดเองเมื่อกี้กลัวเขาไม่เข็นให้นะคะ ก็เหนื่อย เดี๋ยวประมาณสี่โมงครึ่งถ้าลูกชายเลิกงานมาเร็วก็ จะพาเขาไปเอาหญ้าเนเปียนะคะ โทรบอกเขาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเขาบอกว่าให้ไปตัดเอาเองค่ะแต่ต้อง ถ่ายรูปรถเซ็นชื่อเข้าออกก่อน ก็ต้องรอ ช่วงเวลาเลิกงานก่อนค่ะว่าลูกชายจะมาเร็วหรือจะมาช้า ถ้าเขาเลิกมาช้าก็ไม่ได้ไปนะคะมันอยู่ไกลค่ะ โทรถามเขาเมื่อวานเขาบอกว่ามันยังเหลืออีกประมาณสี่ห้าไร่ค่ะ เขาบอกว่าให้ไปตัดเลยตัดเอาเองเพราะว่าเขาไม่ว่าง ก็จะไปเอามาให้คุณยายไว้กินสักสองสามวันค่ะ หญ้านี้ไม่ได้ซื้อนะคะหญ้าเนเปียเขาให้ฟรีค่ะเพราะว่าวัวกินไม่ทันมันก็แก่ทิ้งเฉยๆเขาก็เลยให้ ช้างไปเอามากินค่ะ คุณยายเขาก็กินดีค่ะหญ้าเนเปีย ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายเยอะๆด้วยนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ยัง ไม่เข้ามารับชม และกดติดตามให้ก็เข้ามาชมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มี ผู้ติดตามเยอะๆค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ จะทำคลิปให้ดูทุกวันทุกวันค่ะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะใครที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วใครที่กดติดตามให้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับกับช่องบุญหลายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ กดติดตามให้นะคะ อ้าวเสียงอะไรข้างหลังอ้าวหมีตามมาด้วยเหรอ หมี เจ้าหมีเขาก็จะตามมาตลอดค่ะถ้าเอาบุญหลายมาผูกไว้นะคะ ตามมาทุกวันค่ะจนชินเส้นทางแล้ว หมี จะไปไหน วันนี้ก็ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ไม่ทราบว่าที่แม่แม่ เอฟ ซี อยู่ บรรยากาศเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แม่ควานจะไปเตรียมของเพื่อที่จะไปตัดหญ้าเนเปียก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ